ค่ะ วันนี้ก็เลิกงานเรียบร้อยแล้วนะคะ คือว่าจะไปที่ร้านค้านะคะ โหหิมะตกค่ะตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตอนนี้หิมะตกโปรยปรายนะคะ เขานี้เป็นเขาที่สวยมาก เขานี้นะคะ ข้างบนถ้ามีคนขึ้นไปก็จะมีเขียนชื่อไว้ จะเขียนชื่อว่าได้ขึ้น แล้วก็ปีหนึ่งเขาก็จะจับรางวัล ดูความสวยของนอร์เวย์นะคะ แต่หนาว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 ขึ้นมากเลยนะคะ ตอนนี้ อันนี้น้ำนี้ที่เขาทำปั่นขึ้นไปใช้จ่ายในเขตนี้นะคะ แล้วก็มันเป็นน้ำจืดนะคะ เพราะน้ำก๊อกที่นี่สามารถกินได้ แต่ว่าน้ำร้อนมันจะไม่เขาไม่ให้กินนะคะ เพราะมันจะมีสาร หิมะก็ตกโปรยๆนะคะ ดูไม่ได้เลยสภาพรถ <laughs> ดูรถ ดูไม่ได้เลยก็ไม่มีอะไรนะคะว่าคือเราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันนะคะ นอร์เวย์ก็มีนะกล่องสุ่ม แล้วก็วันนี้วาไปรับมาเพราะว่าสั่งกล่องสุ่มไว้เป็นเดือนแล้วค่ะ แล้วก็เพิ่งได้เขาเพิ่งส่งมา แล้ววาก็เพิ่งไปรับมานะคะ เป็นกล่องสุ่มนอร์เวย์ก็มีกล่องสุ่มจ้า เดี๋ยวไปเปิดดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างข้างในตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวว่าไปเอากล่องสุ่มก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่า กล่องแค่นี้นะคะ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก เรามาดูดีกว่าว่า ได้อะไรบ้าง เป็น ครั้งแรก ที่ว่าซื้อกล่องสุ่มนะคะว่าไม่เคยซื้อเลย เป็นครั้งแรก เดี๋ยวนะคะ ดูซิมันมีอะไรเนาะ ว่าซื้อราคา ก็ประมาณ 2,000 2,500 นะคะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นเลยค่ะตื่นเต้น เขาติดแน่นมากนะคะ ต้องเปิดก่อนสามีมา นะคะ มีอะไรไหม แกะยากจัง แกะแล้วแกะแล้ว อาจจะเป็นของกิน ไม่แน่ใจนะคะ อ๋อ ได้ ก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กนะคะ อันนี้อะไร ขนม โอ้ ขนมนะคะแล้วก็ ไทยฟู้ดนะคะ เป็นซอสน่าจะเป็นซอสนะคะ น้ำปลาร้าโอ้น้ำปลาร้าค่ะ ยี่ห้อนี้ครั้งแรก พริกแห้ง ไม่มีแล้วค่ะ น่าจะทอง เคาะสร้อยคอครึ่งสลึงนะคะ เส้นเล็กมาก สร้อยคอครึ่งสลึงค่ะ ได้เท่านี้ค่ะ กันด้วย สร้อยคอครึ่งสลึง ว่าจ่ายไป 2,500 โครนนะคะ อันนี้เป็นกล่องสุ่มนะคะ ก็คือได้ของทั้งหมด ก็มีเท่านี้นะคะ 2,500 โครน ก็เอามาลองดูค่ะ เพราะเป็นครั้งแรกที่ว่า อันนั้นดูนะคะ ลองซื้อกล่องสุ่มดูนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้วาด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฝากช่องสาว วาวา by Norway ด้วยนะคะ <laughs> ที่แกเอาไว้ตำพริกผง นี่ก็เดี๋ยวจะต้มกินขนม โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ